เกมภาพสูงกูรั่ว
เอ้ยปรับภาพสูงดิปรับภาพสูงเลยนี่
เกมนี้มึงต้องสร้างมาเคียนจัดเลย
ใช่เพื่อน
แค่นาคาล็อบบี้เมื่อกี้มึงก็เห็นความสามัคคี
โบ๊ทมึงเจอห้องไหม
ไม่เจอ
เห็นไหมบอกแล้วมันไม่เจอมังกี้อ่ะ
ไม่กดตรงไหนกูยังไม่รู้เลย
มึ
กดเล่นมานะมัน
งกด play มึงกด play อ่ะมึงกดแชร์อะไรดิเออแล้วมึงหาห้องคำว่ามังกี้
เออ
เกมปัญญาอ่อนยัง
เออ
เมื่อกี้อ๋อนี่ไงเขาร่วมไหม
ไงเนี่ย
เออ เหลือมึงคนเดียวไอ้ภูเมอรี่กระจอกมึงรีบเข้าเกมมาดิ
เราวน
มึงดูความสามัคคี
เดี๋ยวกูเปิดไอ้ปิดห้องไปปะ
พี่ทัวเออมึงขนปิดตั้งนานแล้วเพื่อน เหี้ยอะไรนี่
เอาเวอร์
ซูก้าแลนด์ไป
อะไร
เฮียคนมันยาว
เหี้ยอะไรเนี่ย
เล่นไงอะ
เอาไอ้เหี้ยกูสีเหี้ย
สีแดง
กูที่ต้อง
อ๋อกูสีเขียว
แล้วกูเล่นไงอะเหี้ยอะไรคือจับ
มึงต้องเดี๋ยวแต่ต่อตัวอย่าเบียดกันต่อตัว
มา
เดี๋ยวมึงกันกระโดดไปแล้ว
อ๋อมาต่อไปดิต่อไปดิต่อไปดิ
เดี๋ยว
เออ
เฮ้ย
มึงรีบไปไหนเอ้ย
แล้วเขา ไอ้พวกมึงเกิดมันผลัก
ไอ้บลักไอ้
ไอ้เหี้ยอย่า
ปีนเอง
ได้ด้วยเหรอ
ผลักกูอย่าผลัก
ด้วยมึง
เฮ้ยผลักได้ผลักได้ผลักได้อย่า
กูเยอะอย่าผลักกูเยอะ
ไป
ผลักอย่าผลัก
แต่ที่เรื่องให้ได้
เออ เออเนี่ย
เฮ้ยบอสขึ้นดิบอส
อ๋อเกนไปก่อนเกนไปก่อน
ขึ้นเลยมึงโดดเลยกูโดดเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงอะอยู่บนหัว
แล้วมึงอยู่บนกู
เฮ้ย
โอ้ ไอ้ยินโดนตึ้ง
โดดไปได้เลยป่ะเนี่ย
ไอ้พวกมึงถอยมา
โดดไปได้เลยป่ะเนี่ยลองโดดไปดิ
ไอ้ยิน โดนโดนดิ
ไอ้เกน
บดลองโดดไป
ไอ้
ไอ้เหี้ย อ้าว
อ๋อ
นี่มึงก็ไปของ
ไอ้
ก็ไปสิเกินไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกน แล้วไอ้เกนมันจะนิ่งทำเหี้ยอะไร
ใครมันสีแดงวะอยากรู้
ไอ้เหี้ยเกนไงไอ้วัว
อย่างมึนนี้อ่ะ
ไปดิมึงก็ขึ้นไปดิ
ขึ้น
ขึ้นไปได้
อ่า
ค่อยๆ
เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไปดิไอ้ creeper ไอ้มา
คิปเปอร์
มุดได้
ไป
บอสโดดดิบอสบอสโดด
โดดโดด โดดไปเลยโดดไปไอ้เหี้ยไม่ติด
ใช่เหรอสีเดียวไหมอ่ะ
ทีเดียว
ทำไมกูโดดสองทีวะเมื่อกี้
ทีเดียวทีเดียว
ไอ้จิ้นนี้จะตายกับมึงเลย
เออเนี่ยอยู่ริมๆหน่อย
กูว่าถึงว่ะบดโดดไปดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่ถึงเลยเอาไปดิ เอ๊ะ
เออถึง เลยเออเอ้ยเหี้ย
เอาห่วยเอ้ย
ตกว่า
กูเจ
กูโดดเองกูโดดถึง
อุ้ย
เออ
เออน่ามาถึง
เป็นไง
เดี๋ยวรอ
อย่า
โอ้ย
เออ ไปไป ไงต่อ อ๋อเข้า
มันเกมน้ำกับไฟเมื่อก่อนเลยวะ
เข้า
เออ
เนี่ย
เออเลยนี่
ไอ้เหี้ยดึงไอ้เหี้ยมันดึง
ต้องเรียกตัวมึง
เออ
เดี๋ยวแล้วมึงเดินไปเส้นดีมึงเดินไปเส้นดีจริงดิ
แล้วกูอยู่ตรงไหนนี่
เออสไปเดอร์แมน
เหี้ยมึงมาดิ ขวาทอน
สไปเดอร์แมนมึงไปดึงมันกลับมาก่อน
ไอ้พวก
เหี้ย
มึงไปดึงมันกลับมาก่อน
มึงต้องไปแต่ที่เรื่องอ่ะ
เออ
มา
ไอ้บอส
กูเองเออไปไปไป
เออ
อยู่ไหน
เออได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
ยูกูจะพุ่งว่ะ
เอา
โอ้
เฮ้ย
แตกกูน้ำตาแตกอะ
อันนี้อะไรวะ
เดี๋ยวต้อง
ไอ้เนี่ยอ๋อ
เอ้า
นี่อยากอีก
อ๋อ
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยแล้วใครไม่วิ่งเลยไอ้โบ
แบบนี้ง่ายๆ
ทำไมด่านแรกยากกว่าเพื่อนวะ
นี่ง่ายเหรอ เออมันนี่ง่าย
เอาเฮ้ย
ทำไมด่านแรกยากกว่าเพื่อนวะ
มันมี jump boost กับ speed boost ข้างบนคืออะไรวะ
ไม่ต้องเติม
อุ้ย
เหี้ย
เยี่ยหน้าจอไหม
เฮ้ยมันหายวะ
อุ้ยเวลา
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
นี่
ไปต่อไปต่อไป
เดี๋ยวกูไปล่างเบือนนะ
เออ จะตกไหมสัส เอ้า
ตายแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยเกือบ
ไอ้กูพลาดไปบด
เอากูถึงกันดีกว่ากูจะรอเหี้ยเลย ปุ๊บ
เมื่อกี้
เออโดนนั่นเลยโดนนั่นเลย
ไอ้กูจะบาตาย
ไอ้เหี้ยมาดีกันแล้วไอ้
ดี
เอาอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ย กูนำเลย
แย่
เอ้ย
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยเดิน
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่เออ
เดินมาเส้นดิเดินมาเส้นเออเดินมาเส้น เออ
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 โอ้
เฮ้ยอย่าให้เส้นมันคือสีแดงนี่เฮ้ยไอ้
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยไป
โอ้อะไรอะ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เหี้ยแข่งกับตังเบียด
ด่านนี้ไม่ยากกูเห็นแล้วเมื่อกี้กูเห็นแล้วไม่ยาก
อะไร
คุยแบบอะไรว่าเลย
เฮ้ยแล้วใครผลักกูไอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยใครตก
ลี่ไอ้ไม่ใช่ไอ้เอขาว
ไอ้คีเปอร์
โอ้ยอยู่ดิ
กูไปหลังตัวเองไอ้เหี้ย
โดดทีละคนนี้โดดทีละคนนี้โดดทีละคนนี้
เหี้ยมุมกล้องมันไกลเข้าด้วยอะ
นี่ก็เล่นกันอย่างนี้เพื่อนใช่ไหมอ้อม
มึงเข้าดิมึงไปเข้าดิเดี๋ยวมึงอย่าจูบกันอยู่
ไปดิ ไอ้พวก
เออ
เว้น
มึงอยากกดดันกูดิ
โอ้โห
วางนะ
อะไรวะ
อ๋อ
เหี้ย
ไปไง
เออ
เออไปแล้ว
ต้องดันเหรอ
เออลองดันนี่
มาดัน
ไม่ได้
นอน
เอ้ยนี่ข้างบนแน่
เฮ้ยโอน
อ๋อ
เหี้ยต่างรับ
อ๋อ
Hey yo, what the fuck? ไม่ดึงอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเหี้ยตกใจเอ้าตกใจหมดเลย
เอ้า
ต้องดูอะไร
มันห้ามเหยียบไอ้จุดเลย
โดนแหละ
อ๋อห้าม
ห้ามสะดุดไม้ห้ามสะดุดไม้
อ๋อส่วนไม้
จิบหายแล้วแล้วมุมกล้องไอ้เหี้ย
ทำไมเสียงทำไมเสียงเพลงแม่งมันหลอนนะวะ
หล่อนนี่
ไม่ของกูอ่ะ
มันเหมือนเพลงของสกูบี้ดูอะ
ไหนแล้วมันขึ้นไงอ่ะ อ๋อเนี่ยมี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่ๆ
ไปไป
ไอ้บุ๊ก
ไปก่อนไปก่อน
ไปไหนอ๋อ
มาบนมาเลย
ขึ้นไง
โอ้ทำ
โอ้
เป็น
ไปพวก
ไอ้โอ
ได้เพื่อน
ไอ้โอ
ไม่ได้
ไอ้โอ
เว้ยเอ้าไอ้เหี้ย
เอ้า
เหยียดไม่ใคร มัวทีละคนนี่ทีละคนนี่
ไอ้เหล็กนี่เหรอ
เออ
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 เหล็กเนี่ย
เล็กง่ายอย่าโดน
ห้ามเหยียบ
ไอ้บน
อย่าโดนอย่า
ห้ามเหยียบ
เออ
อันนี้ข้ามได้เลยไหม
ข้ามไปเลย
อ่า มันต้องลงข้างล่างไหมเออลงข้างล่าง
อ๋อเหี้ยตอนเราข้างล่างนี่หว่า
ลงโลลง
เออแล้วค่อยลงแล้วค่อย
มีเหล็กแดงอยู่
อ๋อไปทางนี้
อย่าตายนะเหี้ย
เอ้า
ใคร อย่าเพิ่งไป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 เพื่อนมองไม่เห็น
มึงไม่เห็นไอ้ทำไมกูกระเด็นออกมาวะทำไมกูกระเด็นออกมา
ไอ้โอ้มึงอย่าเพิ่งไป
มานี่มานี่
ให้มันพังได้ไหมมันพังได้ไหมลองดีดิ
โอ้ยยิ้มไม่เยี่ยม
กดเลยกูขึ้นไม่ได้วะเพื่อน
ไอ้แก
มันทำเหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เอ้ย
อืม
อย่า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 
ได้เลย
เออ
เอาไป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 
เดี๋ยวเลยอย่าเบียด
สี่คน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 
อย่านะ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 
อย่าผลักอย่าผลักอย่าผลัก
เนี่ยผ่านแล้วเนี่ยเหี้ยอันเดียวเนี่ย
เอ้ย บุ๊บ
เออ
นานจะเอา
เหี้ยโอ้ยมืดเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยเกน
โอ้
โอ้ย อ๋ออันนี้ง่ายเอ้ยเฮ้ย
อย่านะ เอา ใครอ่ะ
ง่ายใครพูดง่ายใครพูดง่ายอย่าให้กูรู้นะ
ยิ้มอย่าเดินนั่นกันนะ
เอ้ย
ไอ้ส้มไอ้ส้มไอ้ส้มไอ้เหี้ยอม
โดน
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้บูมรีบเกิน
เฮ้ย
กูค่อยอ่ะ
ใครรีบใครรีบเอ้ย
เอาดีเดียว
เอาดีๆแล้ววะ มึงอย่าผลักกูที
โอ้ยเบียนไม่ยืนเลยอ่ะ
ไอ้พวกคม
โอ้ยโอ้ย
มุมกล้องอะไรของมันวะเนี่ย ติดอะไรอะไปโดดดิ
เอาเป็นเออ
กูที่สอง
เดี๋ยวนะเดินเดี๋ยวคุมไปเดี๋ยวนะให้กูเดินก่อนรอไอ้เมียพูดอยู่ก่อนกูเย็น พูด
ไอ้ภูมิ
เอาเข้าเลยมึงจะอยู่ตรงนี้อะไร
ได้เยอะ
เออไปไหน
เอา
โอ้อะไรเนี่ย
ไปเก็บเหรียญไปเก็บเหรียญ
เหลือเนี่ย
ลองเก็บเรื่องกันนะ
ไอ้เหี้ย Subway Surfers ปะเนี่ย
ไอ้กูไปข้างล่างเองเพื่อน
โอ้กูหมดอ่ะกูเหมาหมดเลยข้างบนอ่ะ
เออหมด
กูเล่นมาริโอเก่าอ่ะ
อ๋อยินแล้ว
ไอ้โฟ
โอ้ยแล้ว
อืมเชื่ออีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหลือ
สไปเดอร์แมน
ไอ้บอสหัวดิบอสบอสดิ
เอ้ยเหี้ยสัตว์
เออ
ไอ้
อะไรอ่ะเอา
โอ้
อะไรเนี่ย
นี่
กูตี ใหญ่เชือกแดงใหญ่เชือกแดง
ไอ้โป๊กต้องโดดในน้ำนะเดี๋ยวกูโดดกัน
ใหญ่เชือกแดงใหญ่เชือกแดง
นับ หนึ่งสองสามโดด
บอสเดินไปบอส
ครับ
เออโคตรแม่นเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ไปหรอ
เฮ้ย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 
โอ้ย
โดนไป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 โดน
ไปละไปละ
เหี้ยเหี้ย
ไปโดนไปโดนไป
เหี้ย
เนี่ย
เหี้ย
เหี้ยอะไรวะ
เหี้ย
ไปข้างบนคนดิ
โอ้
เฮ้ยไอ้เขียว
โอ้เฮ้ยเขียวไอ้เหี้ย
เอา กูดูตัวเองเป็นสีเทาโทษที
ขึ้นบนไปขึ้นบนไป
เอา
มันต้องมีความหมายเลยนะ
เอ้ยแว่นขึ้นมาดิแว่น
เหี้ย
เอ้า
ฮะ
ตกใครตก ไอ้
What the hell
กูเห็นนะไอ้เหลืองกูเห็นนะหรือเปล่า เฮ้ย
อืม
เฮ้ยทำไมกูอยู่ข้างบนวะ
อ๋อ
เดี๋ยวกูไปเอานู่นกูไปเอานู่นนะ
ไม่ได้ต้องไปไหนอะขึ้นข้างบนอ่ะ
มันต้อง
ไม่มันต้องติดปุ่มมาก
เอา โดดขึ้นเอาเด้อ
เฮ้ยมัน มีหน้าตอนนั้นอยู่อะไอ้ภูมิ
ไอ้โฟกโฟกโฟกมาดิ
ไปดีไหมเนี่ย
ไม่รู้ เอ้า
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะไอ้นี่คืออะไรวะ
เออน่ะไป
ไม่รู้
ไอ้นี่คืออะไรวะ
เรือคำยิบเลย ยิบเลยนะ
เนี่ยได้แล้วประตูเปิดแล้วแหละ
อ๋อมันมีลอก
ไอ้เกมไปไหน
ไม่รู้
ไอ้เกนโดนลอกอ่ะ
เอ้า
อืม
มึงไว้ล่ะ จอมยุทธกูป่าก็ตัว
เจ็บคอมาแล้วนี่
ได้อยู่
อ๋อมึงต้องฟังนะ
ไปเลยก็ได้ปุ๊บ
ยอม
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เกดเดี๋ยวมาตามกู
พวกยานะ
เอา เออ
ไอ้ยี่เกนเนี่ยมันเอิร์ธนี่
เออ
เออแล้วลิน
เจ็บคอว่ะ
อะไรต่อวะ
คำคอแห้งหมดแล้วไอ้เหี้ย
มันอะไรวะ
เฮ้ย
ไอ้
อืม
เหี้ย
โอ้โหเหี้ยภูมิโดดโคตรสูง
ทำไมมันสูงจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่
เฮ้ย เอา
เอา
ไอ้พากูไปด้วยเมื่อกี้ไอ้อ้อ
เฮ้ย
โอ้กูเดินโบตีเลยเดี๋ยวกูเดินโบตีเลย
อะไรอะ
ไอ้กู
เฮ้ยเหี้ย
กูเดินโบตีเลยอ๋อเหี้ยไม่อันเนี้ยมึงเดินโบตีเลย
เอา
มันอ่ะ
เดี๋ยวไป
อืมเดี๋ยวปกติ
มัวมัว มัวจัด
เฮ้ยกูเดินปกติเอา กูจะภูมิโดดโคตรสูง
เอาพาไปเอา ไปเอา
ฮะ
ไปไปไป
เฮ้ยเหี้ยแต่
กูนะเม้งมึงแหละกูนะแหละชายในชีวิตประจำวันผมเหมือนกัน นี่สเต็ปกู
อืม
ควายเอ้ย
กูไม่ใช่กู
ไอ้ภูมิ
กูยิบ double jump กู
กูบัก
double jump กู double jump อุ้ยกู double jump เลยกู
เอา
เอากูเอง
เยี่ยมใช้อ้วน
กูอยู่บนหัวไอ้ภูมิ เอา
ไหนกู
อืม
ผม
เออ
เหี้ย รายวันก็ไม่ผ่านเลย
เออ
อะไรนี่
ไอ้เช่ถ้า
ที่คน
มึงหลับไปดิเหี้ยหลับไปดิ
ไปทีละคนได้ไหมไปทีละคนได้ไหมไปทีละคนได้ไหม
ไปที่คนเลยไปตึ้งเต้นใจเลย
กูนำเองกูนำเอง
อืม
กูนำเองกูนำเองไอ้เหี้ยใครผลักกูวะเมื่อกี้อย่าให้กูรู้นะ
ไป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 ใครรีบไปเลยใครรีบไปเลยเหี้ย
ไปรีบเลย
กูมีฮอปใส่เลยเมื่อกี้
ใครรีบไปเลย
ไปละเจอกัน ไม่เท่าไรร้านเนี่ยบอกเลย
กูเงี้ยไปตอนนี้ตากูเด้งปั๊มละ
ถึงแล้วไปละเจอกัน
เหี้ยมุมกล้องไม่กระชากไอ้เหี้ย
เออมันกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นเดี๋ยว
น่าจะกูกระชากอะ ยี่หัวกูทำไม่ได้เลยเฮ้ย
ใจเย็นด้วยเอาเออได้
เหี้ย 4 นาที
โอ้ย
อืม
พ่อ
คนนานเลย
เฮ้ย
เหี้ยแหละ
เฮ้ยโดนยิง
โอ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
นี่
ใครจับ
โดนหลบโดนหลบไอ้
หลบ
เหี้ยนี่ เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยยี่เดี๋ยวกูมองนี่ตัวละครกูไม่เห็นเฮ้ย
อืม
เอา
เออ
เดี๋ยว ลองเออใหญ่ๆ ยืนเรียนนะ
ไอ้ภูมิ
ไอ้บอส
อะไรไม่โดนกู
ไม่โดน
เราต้องเดินว่ะเราต้องเดินว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แม่งทำไมมัน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มันเป่าอาทิตย์แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเชี่ยเดี๋ยวต่อยหลังด้วย
เออได้อยู่
นวงนวง
ไปละ
โอ้ยกระชากกระชาก
เฮ้ยอย่านะไปละเจอกัน
เออได้อยู่นวงนวงเออสวยสวยไปไป
เออ ได้อยู่
กุยบ้า
นาที ไปก่อนดีคนดีคนไอ้เหี้ยหิน
อย่าโดนอย่าโดน
ทำไมตัวมันสั้นลงวะ ตัวโคตรสั้นเลยเหี้ย
ยังไงอยู่มันมาไอ้นั่นเลยมาผสมกบ
มามามาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยข้างบนได้เปล่ารอก่อนรอก่อนไอ้เหี้ยมันลงมาได้
เออรอรอรอ
เอา
อืม
ไอ้เก้นเลย
จะ
ตัวอะไรกัน
อืม
อืม
ไอ้นี่หมอบมันเข้าไปใน
เออ
อืม
หมด อืม
อืม
อะไรวะ
กูว่าหนักกัน
อืม กูเองอืม
อะไรของพวกมึงวะ
หมอบ
หมบ
อืม
ใครโดนนะ
จริง
โดนยากจังวะ
อืม
ไอ้ดีคนดีคนดีคน กูก่อนกูก่อน
กูรู้สึกกูรอบหมอบอ่ะ
หมอบ
ไอ้ควายเอ้ยไอ้กิน
อืม
กูไม่ได้เดินดีเพื่อนใจเย็น
อืม
กูไม่เล่นปืนแล้ว
ไม่มึงปิดเดี๋ยวแล้ว
หมอบ
อืมเจน
ไม่ใช่กู
กูเหี่ยวยี่แม่งเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่กู
เอา
อืม
เห็นไหม
งี้
มึงเนี่ย
กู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 
ไปรอไปรอข้างล่างไปรอข้างล่าง สองอะไรลองเราเทโฟ
กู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 เมื่อกี้กูเอง
อืม
เราเทโฟเราเทโฟ เออลอง
ไอ้หมอบเขียว
หมบ
ไอ้แดง
เยี่ยม หมบเด็ก
อย่านะ เออ มาสวย ได้อยู่
เออ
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 ตีคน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 
หมอบ ไอ้หมอบมึงโดนที่หมอบ
ไอ้ตรงนี้หวานตรงนี้หวาน
หมูนี่หมูอยู่ เดินรีบเดินทีที่ขาสั้นยังวะเฮ้ย
อืมอืม
เฮ้ยมองไม่เห็น
โห ไอ้ยี่นี่ถ้าตายหรือไม่เลยนะ
เยอะนะ
เยอะนะเฮ้ยข้างหลังมันคืออะไรวะเฮ้ย
ตกได้ไหม จะตกได้เอา
เดี๋ยวกูโชว์สเต็ปไหม
เอ้ามันต้องกระโดด
น่าจะ
อ้าว
นี่โชว์สเต็ปพลัดแล้ว สเต็ปเพื่อนกูพลัดแล้วกูพลัดด้วย
ดีดี
เออเอ้ยเอ้ยได้อยู่กูได้แล้วแค่นั้นแหละ
ดี
กูได้กูทำได้กูก็
อ้าว
อ๋อพลัด
ทำได้ไหมกูทำได้แม่น
ไอ้กินไอ้โฟมึงเสียเอ้ยไม่ใหญ่มึงเสียสลายกูยิงวัวมึงขึ้นไปพลังดิ
โถ่
ให้ถึงคนสุดท้ายเป็นจระเข้กูไอ้คีเปอร์เป็นจระเข้แน่มึง
กูเหมาะเลยวันนี้เหี้ยครอกก็ได้
กระชาก
เฮ้ยกูตก ลงด้วย
ไม่น่ารักแก่ตายถ่าโดนมันอะนอน
นอน
กูเป็นปลาหมึกนี่กูคือตะโกะเห็นไหมเป็นปลาหมึกแดง เอาไง